พูดตามผู้กำกับ
พี่ขอโทษ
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 พี่ผิดไปแล้ว
พี่ผิดไปแล้ว
ที่พี่เคยทิ้งน้องไป
พี่เคยทิ้ง น้องไป
พี่คิดถึงน้องตลอด
พี่คิดถึงอีอีน้องตลอด
ที่อยากหอมน้อง
อยากหอมอี
ที่อยากจูบน้อง
จูบอี
โอ้โหไอ้เฮีย
กำลังได้
กูว่ามึงเลิกร้องไห้ดีกว่า
acting กูนี่ผ่านช่องสามเอานะแบบนี้ ผ่านนะ
ไม่ต้องร้องเลย
เอาไม่ร้องอ่ะ
เออ
กูเสียดาย
พี่ขอโทษ
พี่ขอโทษ
ที่เคยทิ้งน้องไป
เคยทิ้งน้องไป
วันนี้พี่กลับมาแล้ว
วันนี้พี่กลับมาแล้ว
ให้อภัยพี่เถอะ
ให้อภัยพี่เถิด
มึงคุยกับใครอะ
คุยนางเอกอ่ะ
นางเอกหน้าอยู่บน
น้าอ๋อเลี้ยงข้าวต้มเหรอ
ไม่มีมีโต๊ะจีนอย่างดีเลย
โอ้มีแต่กินปลาอินทรี
เนี่ยไม่มี
เออ
เออ มองหน้าหน้าอยู่บน
อ๋อหน้าอยู่ข้างบน
เออ พี่ขอโทษ
หน้าบนหน้าล่างพอๆกันเลยนะ
แหมพี่ขอโทษ
พี่ขอโทษ
ที่เคยทิ้งน้องไป
เคยทิ้งน้องไป
พี่ผิดไปแล้ว
พี่ผิดไปแล้ว
จะทำอะไรพี่ก็ยอม
จะทำอะไรพี่ก็ยอม
นางเอกพูดบ้าง
นางเอกพูดบ้าง
เออนางเอกพูด เออ ไปซะ
ไปซะ
เออ คนอย่างมึงอ่ะ
คนอย่างมึงอ่ะ
มันชั่ว
มันชั่ว
มันเลว
มันเลว
บัดซบ
ปัดซบ
ถ้าไม่ไปมึงเจอดี
ถ้าไม่ไปมึงเจอดี
พี่ไม่ไป
พี่ไม่ไป
จะทำอะไรพี่ก็ยอม
จะทำอะไรพี่ก็ยอม
มึงพูดเองนะ
มึงพูดเองนะ
ของเขาไอ้เหี้ย ของนางเอกเขา มึงพูดเองนะ
มึงพูดเองนะ
ด้วยความโมโหนางเอกเอามือซ้ายจับที่หัวมัน เออ จับจับลูกเออจับฮะ
จับไม่ได้
แตะก็ได้ลูกแตะไว้เออแตะไว้เออ
เออแต่แต่อ้าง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 เอออ้างอ้างไว้
ด้วยความโมโหตบหน้าไปหนึ่งทีตบเลยลูก
โอ้โห
โอ้ เอาแรงๆฮะไม่เห็นนะมาหาทางนี้
ไม่เลย
หันไปข้างหน้าเออ
นางเอกอยู่ฝั่งนี้ เอออย่างนี้เออ มือซ้ายจับที่หัว
อ่ะอ่ะอย่าอย่าทำแรงนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนมมึงร่วงใส่กู
แหมมือซ้ายจับที่หัว ด้วยความโมโหตบหน้าไปอีกหนึ่งที
เออโอ้โห เฮ้ย มึงอย่าเล่นจริงจังดิมึง
เอาจริงจังเลย
แสดง แสดง
ที่ตบพี่อ่ะ
ที่ตบพี่อ่ะ
เธอสะใจไหม
สะใจไหม
ถ้ายังไม่สะใจ
ถ้ายังไม่สะใจ
สนตีนนะ
ส่วนตีนมึงอะ
เอาไว้ทำไม
ถีบหน้ามึงเนี่ย